เงินเดือนนะครับ600,000ครับ เงินเดือน600,000 มากับพุทธก็แย่งตัวทางนี้ก็ไม่ปล่อยให้ไปเงินเดือนเท่าไหร่ก็สู้เพราะของเขาโดนไฟไหม้มาหมดแล้วกว่าครึ่งของโรงงาน แล้วเขาเอาคนนี้เข้ามานะปริญญาโทนะครับ Fire Prevention อเมริกัน จบมาจากที่สหรัฐอเมริกา วางระบบเครือข่ายโยงใยในเรื่องของการดับเพลิงหมด จะเอาผมเข้าไปทำงานด้วย สตาร์ทขั้นแรก 40,000 ผมขอจดทะเบียนกับผม5 ปีไม่จดทะเบียนกับผมผมไม่ไป เพราะอะไรรู้ไหมพี่ เดี๋ยวผมทำทีมดับเพลิงเขาเก่งเสร็จเรียบร้อยผมเงินเดือน40,000ก็ไล่ผมออกนะตายสิ ไม่รู้แหละ5 ปีจดกับผมคุณจะเอาผมออกเมื่อไหร่จ่ายครบ5 ปีคุณออก ผมไปให้ได้ทำให้ผมแล้วกัน นะแล้วทำไมบอกว่าโอ้โหคนอื่นๆก็มีทำไมต้องมาเลือกผมก็ไม่รู้คุณมาเลือกผมทำไมอ่ะ นะครับ ก็ต้องมีดีใช่ไหมพี่นะคนเราพี่พนอก็มีดีที่ซุก เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวทานข้าวก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวบ่ายขึ้นมาใหม่เห็นไหมพี่ผมบอกแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะพี่แมรี่จังเลยโอ้โหก็เรื่องข้าวนะครับผมบอกแล้วว่าแค่ผมพูดตรงนี้มันก็หมดเวลาแล้ว นะแต่ว่าเนื้อหาสาระ นะครับที่ผมพูดเนี่ยผมย่นย่อนะก็ยังมีตรงนี้อีกการปฐมพยาบาลขึ้นมาผมจะเล่นเรื่องนี้ก่อนนะ แล้วการปฐมพยาบาล อุปกรณ์ที่เราวางอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่มีตรงนี้ด้วยใช่ไหม มีใช่ไหม มีใช้งานใช่ไหม
มี
มีใช่ไหมฮะใช้ระดับไหน ขีดความสามารถของการใช้ของพี่ได้ระดับไหน
ใช้ได้หมดนะครับแต่เป็นทีมพวกดับเพลิงนะ
แต่เป็นทีมดับเพลิงที่ฝึกมาจากไทยไฟ
ครับ
จากอาจารย์ชาติชายไทยกล้ารุ่นที่เท่าไหร่ผมยังรู้เลย นะครับ เพราะนั้นทำไม นะครับผมถึงรู้ <laughs> เอาเป็นว่าผมทำการบ้านมาพอกันนะฮะ นะครับ UGS เนี่ยอุ้ยเว็บไซต์สวยพี่เยี่ยม
ผมทำเองนะ
<laughs> นะครับ เพื่อนผมก็เป็นครูฝึกอยู่ที่ไทยไฟเหมือนกันอาจารย์ชาติชายไทยกล้าตอนนี้ท่านก็ป่วยอยู่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนผมมาโทรหาผม3-4 เที่ยวแล้วก็ให้ไปส่งงานที่ไฟ ต้อนรับ เพราะนั้น ก็เดี๋ยวจะได้ดูว่า พี่ได้อะไรจากไทยไฟ นะครับ แล้วเดี๋ยวทีมเพลิงก็คงจะเจอกันในตรง
ซ้อม
ซ้อม สำหรับพี่นี่เป็นขั้นต้น นะครับก็ คุณผู้หญิงผมยาวรักผมนะ กรุณารักผมด้วย รักแล้วอย่าปล่อยเป็นหางม้าไว้ข้างหลังไม่ได้นะครับ เป็นมวยไปเลยมีหมวกใส่หมวก นะครับมีหมวกใส่หมวกเลยขนตาปลอมต่อดอกครับ